สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกดาวลูกไก่ค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละยี่สิบแปดเซนติเมตรค่ะ วันนี้ใช้สีชมพูสองเส้น สีขาวสองเส้น เป็นริบบิ้นตาละครังนะคะ พับดีไม่แตกค่ะ หลังจากนั้นตัดปลายริบบิ้นให้ได้ลักษณะแบบนี้เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกัน วัดลงไปนะคะ ถึงตรงรอยที่พับไว้แล้วนะคะ แปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับมาค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน เส้นที่สองค่ะ จับตรงรอยพับมาค่ะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ ต่อมาเส้นที่สี่ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นสีชมพูค่ะ พับไปทางด้านหลัง แล้วกดตรงมุมลงไปนะคะ หลังจากนั้นพับกลับลงมาค่ะ ตรงกลางริบบิ้นพับกลับลงมามาต่อกันให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วดึงฐาน แล้วดึงที่ปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาเส้นที่สองค่ะ เส้นสีขาวพับเส้นริบบิ้นไปทางขวาค่ะ กด ที่มุมริบบิ้นลงไปนะคะ แล้วก็จับตรงกลางพับลงมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นให้จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นสีชมพูค่ะ กดลงไปค่ะ พับตรงกลางริบบิ้นกลับลงมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ จับที่ปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสีขาวนะคะ พับเส้นริบบิ้นไปทางขวาค่ะ กดที่มุมของริบบิ้นลงไปค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นลงมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ทำจากเส้นสีชมพูนะคะ เส้นแรก จับเส้นริบบิ้นขึ้นไป พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาให้เป็นลักษณะแบบนี้ เส้นที่เราทำก็คือเส้นสีชมพูหรือว่ากลีบดอกสีชมพูนะคะ เราไม่สอดกลีบดอกเรานะคะ เราไปสอดกลีบดอกที่สอง คือกลีบดอกสีขาวหรือว่ากลีบดอกถัดไปค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ไม่ต้องดึงให้กระชับมากนะคะ เดี๋ยวดึงอีกทีนึง เส้นต่อมาเส้นสีขาวค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เราทำกลีบดอกสีขาวเราไม่สอดนะคะ เราสอดกลีบดอกที่สองคือสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ต่อมานะคะ เส้นที่สามก็คือสีชมพู จับขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน กลีบดอกสีชมพูเราไม่สอดสอดสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ พับกลับลงมาค่ะ สอดกลีบดอกสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกด้านล่างนะคะ ดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดให้กระชับเลยนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ